เป็นของเล่นนะครับ ของเล่นเด็กๆงานย่าโม ดนตรีนะครับในลงก่อนเวลานะครับตรีมันดาว ดูของเล่นเด็กๆนะครับ ใครชอบเวียนหัวก็ขึ้นได้ครับเด็กเล็กเด็กใหญ่ขึ้นได้หมด บ้านผีปอบ บ้านผีปอบเป็นแบบไหนเนาะ40 บาท ฝั่งขวา มีรถไฟเล็กนะครับ รถไฟเล็ก อันนี้ ทำเลนจัมปิ้ง เด็กครับ จัมเด็กๆครับ
เอามาเลยสามมือน้องกระเป๋าสัตว์เราเก้าขึ้นมาใหม่จะ90เรียนเชิญค่ะ
แท็ก ฮากาดา แท็กกาดา40 บาท
ทางคณะยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่กันนะสมัครสนุนเรียนเชิญนะคะ แล้วไปกิ้งล่ะค่ะได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะมาเร็ว
อ๋อเรือไว้
สนุกสนานค่ะกับทางคณะสนิทด้วยค่ะกับพวกเราที่นี่ค่ะ
อันนี้รถไฟครับ รถไฟเหาะเหินฟ้า
รับหน่อยไหมคะรับหน่อย ขึ้นได้เลยค่ะขึ้นได้เลยพนักงานรับด้วยค่ะ
อ๋อไวกิ้งครับไวกิ้ง นี่ไวกิ้งนะครับ พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับวันนี้วันที่ 1เหลืออีก2 วันวันที่ 2 3ก็หมดแล้วนะครับเมษาชาเท้าก็นาลีฉลองใจครับท่านสารกลางโคราชธานีครับ